Lent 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 Ma deo, pi <laughs> dong, ma pheo taasai <laughs> dang po deo, pi dong deo, yu dee deo, taasai dang po deo, pi dong deo, aam naam gen gen, naam ตอนนี้กำลังไปเ้ยพี่น้องกำลังไปหาตาดสายรำป้อเสยียอ่ะกูนำพาดโดยทานพงคนรอตอนนี้กำลังไปเนาะพี่น้องกำลังยงังทูนมาไปทาง กำลังเตรียมสีหอตฝ่ายกําลังงางเลอรพี่น้องเลอร์เตรียมสี่หอดจุดไม้ปลายข้างเลอ้อพี่น้องเป็นผู้ ทางนี้เราบ่เคยได้ไปเด้อเรากำลังไปตอนนี้เดยวนโะโอไปดูไลนนูออยเออทำเชือมาทำคอยเชือมก็ได้เนอะนี่เด้อฟังเอากบไม่ดูไมไลน เย็นสิขึ้นคอยแล้วเด้อพี่น้องระยะทางอาจจะประมาณหนึ่งลักขึ้นคอยสูงพี่น้องเมื่อไร เมลีแต่กลับไปเพื่อให้ท่านผู้สมได้เห็นโ้ผมทุกผาง้ทางไปตาสายลำปอนงามอีลี่เลยทางลัดด้อพี่น้องเด้เอเข้าไปยักไปทางลุ่มออก เซตแบบนนี่หาทางบพเห็นแบบนี้ไปทางไหนแบบนี้จะได้พุกปา้ายือได้แบบนี้เฮนบอสเปล่งต็ตอนนี้งมห้าทางเนาะพี่น้องเนาะแมนะน่นบอสตอนแรกเขาไม่ได้ไปทางนี้จนได้หกปีแล้วเด้กย,ยัางงามกว่าเก่าทางนี้หาดเด้อ ขาเนียวน,นีเก็บสีฮอตาแด้อิดคอยตัวนี้เก็บสีฮอตตาแล้ว,แ,แ,แ,วบบแลวนนแลนมยเกสีฮอตตาสายระพอแล้เด้อพี่น้อเด้อเอ๊ะยินเสียงตาแล้ว,ว มือยเมือประพงสู้ๆสู้ๆคนว่าคันคีบหดแตกออดแซนเปิ่นว่าสีบผ้าทุกคนไปเบิ้งแหละ ไหนยืนแล้ว่าทานผู้ชมเพิ่น่ำฮะเฮ้อเมื่อย์ฮะเมื่อย์พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเข้าป่าแล้วจะนัดก็ะหอนแล้วเด้อพี่น้องเด้อฮะเมย์เมย์เมยอขึ้นคอยคอยสู้พี่น้อง Kiếm họ là đơ, nhìn xe ta là đơ Bà cứ lùm phân bả Họ thuê ta cóc leo Anh em bỏ men đơ, huê ta cóc đơ Huê cầm anh đơ ยินบ๊อพี่น้องเสียงตดัดเสียงตัดอยู่ลุมหอดเลยด้เกียมหอดเลยด้พี่น้องถามขวดตัวนี้หอนแล้วหอนแล้วบุญเดชตดัด ขาดสาย้ำปอ่อพี่น้องเอ้ยแล่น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 โป๊ะคักไว้เส้นทางด้วยงานไม่รีบไว้ไป10กูน้ำหน้าพาทางเขาไปก่อนเนาะ โอ้โยโใจดีใจเด้ยเห็นตาดจักแรนตะพื้นตะพื้นอเอานีไปไว้แหละแรนนี่เมืงง่อยฮู้วอดแล้วควันนี้พี่น้องอดตัดสายลำปองเลยเด้พี่น้องเด้อโอ้ยเมยเด้อควรนำหน้าพาทางไปก่อนเละ เอ๊ะสมเด็จยุลม,ลมลพุ่นตอนนี้เฮาตัดแล้วเด้อเฮาตัดสาน้ําป้อแล้เด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งนํากันพี่น้องรวมชวยซัพพงามทําลาไปเบิ่งนาํากันอันนี้คือตาดเทิงเนาะพี่น้องเนะาะบดนี้เฮาสิได้ไปเบิง่งตาดตัวจริงเนาะตาดสูงที่สุดในสายป้อเนาะเ้ยสิลงทางนันบ่ลงได้บ Bây giờ thôi, đưa, à, bừng, và đi coi đang lăng cam nào đây phía nó đây Nó xin đây bằng cái lùm ngàm đấy Khắc đấy và cam phía nó đi nào Lươn lươn Ô oh, Mà theo tả xe đông po Ô quẩy này Em nó quẩy chắc mạc sụp Đi dân như này ตาตสายำป่ปอบิ่อกด้อที่เขาสิใดลงรุ่มเนาะจทิ้งทางได้บหดนี้ก็เคยลงกาจุกองปูน้ำผ้าเนาะไห้ท่รถกอนเนาะลทางได้บหดนี้จทิงทางได้ชู่ี่น้องตอนนี้กำลังลงเลยพี่น้องครับกด,ดเกิดะ ไปลงบเดเสียงเห็นบ่อ้งนอปากาป่อตอนนี้ฮะกําลังทางลูกเรือีนเอ ูสบายจังเว้ยสูอันนี้เหายใได้ลงเนาะโอ้ยอยางโตโตสัน่นเกร็เก็กๆไปลงลุไป ตอนนี้กาสิได้เกียมลงลุ่มเนาะพี่น้องเนาะลงลุ่มไปทายยุลุ่มอูดตัดขึ้นขึ้นง่ายแต่ต้องลงอย่างนี้กาส้เดียมสีลงเลยเด้อพี่น้องเด้อลงลุ่มเด้อพี่น้อง đi luôn luôn u uh, thời gian nữa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không ไล่ส,สักสื่อี่เนาเบากับตรงตว่นอีกฮู้เนเนเจนเนฮู้เน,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 นสับสือ่อี่เา มาไดีครับิริไปทางนี้นะอาตอนีก็สุดิดจหุบน้าเด้อไปมุดปลาเด้อเพราะว่ามีลาไลนอยู่ในเอา